สวัสดีครับ
พี่แชมป์ครับ ช่วยแนะนำรองเท้าวิ่งที่ชอบให้หน่อยครับ
รองเท้าวิ่งที่ชอบอะครับ รอแป๊บ สวัสดีครับผมพบกับผมแชมป์ว่างนะฮะ ช่วงนี้นะครับมีเพื่อนๆนะเห็นผมชอบวิ่งมากๆนะฮะ ก็เลยถามกันเข้ามาว่า ผมใช้รองเท้าอะไรในการวิ่งนะครับ ชอบรองเท้าคู่ไหนยี่ห้อไหนนะครับ อยากให้ผมแนะนำให้หน่อยว่าจะซื้อรองเท้าอะไรดีในปีนี้นะครับ ผมวันนี้ครับก็เลยจะมาพูดถึงรองเท้าคู่นี้นั่นเองนะครับ แต่เป็นการพูดในฐานะคนนักวิ่งบ้านๆนักวิ่งที่วิ่งเป็นกิจกรรมอดิเรกเป็น hobby เฉยๆนะครับ ไม่ได้เอาไปแข่งไม่ได้ไปล่าถ้วยอะไรนะครับ ผมก็วิ่งประมาณ pace ห้า pace หกอะไรแบบนี้นะครับ ก็ณตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ รองเท้าวิ่งที่ผมชอบมากๆ แล้วก็ใครถามมาเนี่ย ผมจะแนะนำอันนี้ตลอดนั่นก็คือ อันนี้เลยครับผม Apex Beat นะครับ หรือว่าที่หลายคนเรียกกันว่า Apex Swift นะฮะ อันนี้ผมซื้อมาในรุ่นที่เป็นรุ่นขาวจั๊วะรุ่นน่าจะเป็นใหม่ล่าสุดของปัจจุบันมั้งครับ ก็เห็นแล้วมันถูกใจมากๆนะฮะ ก็เลยชอบมานะครับ ดังนั้นฮะรีวิววันนี้นะครับ ก็จะเป็นการรีวิวสั้นๆนะฮะนะว่าผมชอบอะไร ทำไมผมถึงแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ ไม่ได้รีวิวในเรื่องของสเปคว่าใช้ผ้าอะไรข้างใน insole เป็นอะไรผลิตจากวัสดุอะไรแบบนี้ไม่ได้พูดถึงนะครับ มีคนรีวิวแบบนั้นไว้เยอะมากๆนะครับ เพราะเป็นรองเท้ายอดนิยมนะครับ ผมก็เลยจะพูดถึงว่าในความเป็นส่วนตัวของผมเนี่ยชอบตรงไหนนะครับผม โอเค ข้อแรกนะครับที่ชอบมากๆก็คือว่ามันเบาเบามากๆ อันนี้เป็นเรื่องสเปคที่ว่าจำเป็นจะต้องเลือกรองเท้าที่เบาเลยสำหรับผมนะ เพราะว่าก็วิ่งตั้งแต่ สิบ โล ยี่สิบเอ็ด จนถึง สี่สิบสอง โลนะ ขอเบาๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องต่อมานะครับก็คือความเด้งนะ นะครับ เห็นไหมฮะ มันเด้งมากๆ ก็จะใส่เข้าไปเนี่ยจะบอกว่าเป็นรองเท้าที่ทั้งนุ่มทั้งเด้งนุ่มคือกดลงไปแล้วมีความรู้สึกได้เลยว่ามันนุ่มมากๆ แล้วก็เด้งขึ้นช่วยส่งแรงเราได้อย่างดีนะครับ ทำไมถึงชอบนุ่มๆครับ บาง บางคนเนี่ยอาจจะชอบรองเท้าที่มีความ firm มากๆ แล้วก็เด้ง ซึ่งผมเนี่ยเมื่อก่อนก็ชอบ เพราะว่าชอบ ชอบแบบวิ่งเร็วตอน สิบ โลแบบอยากจะซิ่งให้ได้ อยากจะเพจสี่ให้ได้ คุณต้องแบบกดเป็นมากดเป็นมานะครับ แต่หลังๆเนี่ยพอรู้ตัวเองว่า มันก็ได้อายุอานามร่างกายเราได้ประมาณนี้ก็เลยชอบที่มันนุ่มขึ้นนะครับ เพื่อ soft เรามากยิ่งขึ้นในการซ้อมระยะยาว ซึ่งตัวผมเองเนี่ยชอบวิ่งมาราธอนชอบวิ่งระยะยาวนะครับ ก็เลยขออะไรที่มันนุ่มมากขึ้น เพื่อ soft ร่างกายเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาวิ่งไปเจอพวกที่เรากำลังหมดแรงเลยอ่ะแล้วต้องขึ้นเขาลงเขาเวลาลงเขาเนี่ยมันต้องกดแบบ เราก็ไม่มีแรงที่จะไปแบบคอยเบรกตัวเองแล้วผมก็เลยจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับในการลงเท้าเต็มๆลงส้นเลยครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะช่วย soft ส้นเท้าเรา soft เท้าเราทำให้เราไม่แบบกระทบกระเทือนมาก ซึ่งเป็นข้อดีที่ผมชอบมากๆนะครับ ดังนั้นความนุ่มเด้งของอันเนี้ยถือว่าถูกจริตของผมมากๆนะครับ ข้อต่อมาที่ผมชอบนะครับ จะเห็นว่า curve ใช่ไหม curve นี้ครับไหลขึ้นมานี่ จะเป็นรองเท้า คู่ น่าจะคู่แรกที่ผม วิ่งแล้วทำให้ผมอะเวลาวิ่งปุ๊บ แล้วออกตัวเนี่ยด้วยปลายเท้าแบบสุดๆไปเลยนะครับ จะเห็นว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยครับมีความสึกไปเลยอะสึกยันตรงนี้เลยเพราะนั้นมันเหมือนการออกวิ่งกันสุดปลายเท้าแล้วก็ดีดออกไป มันต้องกดอย่างนี้เนาะ กดอ่าดีดปึ๋งออกไปอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าที่แบบมันได้ curve ไปเรื่อยๆมากๆและได้แบบ cycle ของการวิ่งแบบสุดๆเขาเรียกว่าสุด ปลายทีนของเรานะ <laughs> สุดปลายเท้าเราจริงๆ เพราะนั้นแล้วมัน มันได้ของเรื่อง อ่า movement ของเราเรื่องการขาที่เป็น cycle ของเราได้อย่างดีนะครับ ตอบโจทย์ของการวิ่งระยะยาว ส่วน ผมไม่สามารถบอกได้ว่าถ้าไปวิ่งสำหรับคนที่วิ่ง pace สาม pace สองปลายอย่างเงี้ยอันนี้ไม่รู้นะครับ ไม่เคยทำนะฮะแต่เคยวิ่งสี่กลางๆเนี่ยก็ได้อย่างดีเลยนะครับผม แต่มันว่า ถ้ามีท่านเพื่อนๆถามมาว่า รองเท้าอะไรที่แบบว่าคู่เดียวตอบโจทย์หลายๆสิ่งมากๆ คู่เดียวเอาไว้เริ่มต้น เป็นคู่ที่เริ่มต้นของเราก็อันนี้นะครับ ต่อมาฮะขอ แหมก็มาปลายใหญ่แล้วเหตุผลต่อมาเลยกันนะครับ เชือกนะครับเป็นแบบถักเนาะ ตั้งแต่ใส่มาผูกเชือกรองเท้ามาไม่เคย หลุดเลย ซึ่งเชือกเนี่ยยึดเกาะดีมากๆนะครับ แล้วก็ ความหนาของของเท้าของเราเนี่ยก็เหมาะกับความหนาของคน เอเชียบ้านเราเลยทีเดียวนะฮะใส่แล้วก็สบายดีแต่ว่าทุกคนก็ต้องลองด้วยตัวเองนะว่าชอบไม่ชอบนะครับ เนื้อผ้าดีบางเบานะครับ ระบายอากาศได้ดีนะฮะ ก็ เพียงเท่านี้เนี่ยก็ทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นอ๋ออีกข้อหนึ่งนะครับ มันเป็นรองเท้าของแบรนด์ไทยนั่นเองนะครับสนับสนุนคนไทยแล้วก็ปกติได้ยินของแบรนด์ไทยแล้วอาจจะมีคำถามแบบเอ๋ๆหน่อยว่าเอ๊ะ มันจะโอเคไหมผ่านไหมแต่เนี้ยผ่านสำหรับผมนะกันผ่านแน่นอนถ้าเพื่อนๆผมหลายๆท่านก็ผ่านแน่นอนถ้าคนในกลุ่มผมก็ใช้กันหลายๆคนมากๆนะครับถ้าไปตามณปัจจุบันเนี่ยไปตามสนามไปตามสวนวิ่งเนี่ยเห็นคนใส่ยี่ห้อนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่มันเป็นของไทยผลิตโดยคนไทยเนี่ยเขาก็จะรู้จักคนไทยมากครับ แล้วก็ทำให้ราคาในการผลิตเนี่ย ราคาที่มาขายเราเนี่ยถูกมากๆคู่นี้ครับผมได้จากแบรนด์ส้มนะฮะก็ตั้งราคาปัจจุบันเนี่ย สี่พัน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าเมื่อเรารอวันเวลาที่เขากำหนดมาแล้วก็ป้ายยาเราทุกๆเดือนเดือนละ สองสาม ครั้งเนี่ยผมก็กดมาได้ประมาณ สามพัน กว่าบาทเอง สามพัน กว่าบาทโคตรคุ้มนะครับ เป็นรองเท้าที่เป็น เป็น high-end ของเขาอ่ะ ผมว่าเปรียบเทียบกับ high-end ผมก็ใส่ หลายๆคู่มาแล้ว มันมันดีมากแล้วมันก็ผมก็คิดว่าจะใส่คู่นี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า สองคู่เท่ากับหนึ่งคู่ของยี่ห้อแบรนด์ดังๆนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คุ้มนะ อันนี้ก็ ชอบมาก แล้วก็ ผ่านมาแล้ว หนึ่งมาราธอนผ่านมาแล้ว สาม half นะครับ แล้วก็สิบโลเนี่ยเป็นประจำเกือบทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละสองครั้งอยู่แล้วนะครับ ก็ความสึกหรอของเขาก็เรียกว่าอดทนทนทานพอใช้ได้เลยนะครับ ไม่ได้ทนมากขนาดแบรนด์จากญี่ปุ่นที่ขึ้นต้นด้วยตัว A เอ เอ อะไรเนี่ยแหละ ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ยังทนมากๆ อึดถึกมากๆนะครับ ยังใช้ได้อีกยาวๆเลยแหละ ก็ ความรู้สึกส่วนตัวก็คือชอบ โดยสรุปนะครับ ก็คือชอบมากๆ แล้วก็อันนี้เป็นความจริง อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ ไม่ได้รับการสปอนเซอร์ใดๆนะครับ เพื่อนๆถามมาก็ตอบไปด้วยความจริงใจ ตอบด้วยกันที่ใช้งานมาแล้วหลายเดือนมากๆ ผ่านมาหลายสนามนะครับ ผมใช้คู่นี้แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆ อยากให้ลองกันสักครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ากำลังหารองเท้าใหม่มาลองดูนะครับ Apex Beat Swift นะครับ สีก็ประมาณสี่สีไปเลือกเอาได้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณมากนะครับผม ใครอยากให้ผมแนะนำอะไรนะครับ ถามกันเข้ามาได้เลย หรือว่าอยากให้ผมรีวิวอะไรก็บอกกันมาได้เลยนะฮะ ช่วงนี้กำลังแบบบ้ามาก ป้ายยากลับมาได้เลยนะฮะ ชอบนะครับ ของเล่นเนี่ยมันเป็นของที่เหมาะสมกับชีวิตพวกเรามากๆครับผม สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ช่องแชมป์ว่างทุกช่องทางครับผม สวัสดีครับ โอ้ยปวดเข่า